สวัสดีครับ ผมนะครับ ฉัตรพัฒน์นะครับ จากช่อง Baagadin Farm นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับ ในการที่เราจะมาทำเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดกล้วยตานีด่างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับผม อันนี้เราสั่งมานะครับเป็นลูกของกล้วยตานีด่างนะครับ เพิ่งสั่งมาถึงเดี๋ยวผมจะมาแกะดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไง ปกติผมเคยสั่งมาเป็นแบบเมล็ดนะครับ แต่ว่ามันไม่งอกนะครับ เราก็ไม่แน่ใจด้วยว่ามันเป็นเมล็ดของกล้วยตานีด่างจริงไหมอะไรเงี้ย แต่นี่ผมสั่งกับอีกเจ้านะครับ ที่เขาเป็นสวนกล้วยตานีด่างนะครับ แล้วผมไม่ได้สั่งเป็นเมล็ดแล้ว ผมสั่งเป็นลูกนะครับ นี่แล้วก็ติดมากับกล่องเลยนะครับ หัวหอมครับ แล้วมาแกะดูกันว่า เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลูกที่งอมแล้วนะครับ ตอนแรกที่ส่งภาพมามันก็จะเป็น ถ้าเป็นลูกสีเขียวมันก็จะเป็นลายด่างเหมือนกับต้นมันนะครับ แต่นี้พอมันสุกงอมแล้ว มันก็จะเป็นสีดำอย่างนี้นะครับนะครับ เราก็จะมาล้างเมล็ด เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะได้กี่เมล็ดกัน ตอนแรกมาปุ๊บเราได้ปุ๊บเราต้องมาแกะ แล้วก็มาล้างเมล็ดนะครับ แล้วก็ต้องแช่น้ำไว้นะครับ อันนี้พอน้ำมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะได้กี่เมล็ดกันนะครับ แกะกันเลยครับ โอ้ จากทางที่ เจ้าของเขาบอกครับ เม็ดหนึ่งก็จะอยู่ได้ประมาณสัก สองถึงสามร้อย สามร้อยเมล็ดนะครับ นี่ครับ เมล็ดก็จะติดอยู่อย่างนี้เลย เห็นไหมครับ นี่ เยอะเลยครับ เดี๋ยวผมจะล้างเอาเฉพาะเมล็ดไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้สักกี่เมล็ด เยอะเลยครับเนี่ย กินก็จะ กล้วยสุก หอมๆหน่อย เราก็ต้องดูดีๆหน่อยว่า มีเยอะไหม ผมลืมบอกไปนะครับมานี่ที่ผมซื้อมานี่หนึ่งลูกนะครับ อยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ซึ่งในปกติถ้าเราซื้อแต่เป็นเม็ดละอะไรเงี้ย ผมว่า มันไม่น่าจะขึ้นหรอกครับว่าเพราะไม่รู้ว่าเป็นของแท้หรือเปล่า นะครับผมมาลองล้างดู ว่าได้กี่เมล็ด ก็ได้ค่อนข้าง เยอะนะครับ เราก็จะแยก เศษที่ไม่ใช่เม็ดออกไป เรามาลองดูกันครับว่ามันจะได้สักกี่เมล็ดกัน แต่เมล็ดไม่ไม่ไม่จมน้ำนะครับ เพราะมันติดกับกล้วยผมไม่แน่ใจ อยู่ประมาณที่ สองร้อยแปดสิบ เมล็ดนะครับ โดยประมาณ แปดสิบ กว่าๆนิดหน่อย ก็ลองไปบวกลบคูณหารดูครับว่า สองร้อยแปดสิบ กับ ซื้อมาลูกหนึ่ง สี่พัน สี่พัน กว่าบาทเนี่ย คิดจะ สี่พันห้าร้อย ก็ได้ครับ มันคุ้มไปนะครับ อันนี้ผมล้างดีแล้ว เพราะว่าเราก็ต้องล้างดีหนึ่งเพราะว่าเมล็ดมันค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ตอนนี้เราก็เรียบร้อยนะครับ สองร้อยแปดสิบ เมล็ดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ ประมาณหนึ่งคืนนะครับ แต่ว่าผมจะมีใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาน้ำใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูจุลินทรีย์ที่เราใส่ยังไงโอเค นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ซึ่งผมเป็นคนทำเองนะครับ ก็วิธีทำก็ไม่ยากครับ ง่ายๆ ใช้แค่ไข่ไก่ น้ำปลา ผงชูรส ทำได้สามอย่างนะครับ แล้วก็หมักใส่น้ำเปล่านะครับ ตีใส่กันนะครับ แค่นั้นเอง แต่ถ้า <coughs> ใครสนใจที่อยากจะทำก็ลองอ่าลงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ แล้วผมจะมาแนะนำวิธีทำครับ ไม่ยากครับ หรือว่าดูใน YouTube ก็ได้ครับ ช่วงนี้เยอะ เยอะเลยครับ ผมจะใส่เข้าไปสักแค่ฝาเดียวนะครับ โอเค ใช้จักฝาแล้วกันครับ เพราะน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเราก็จะแช่ คนให้เข้ากันนะครับ เมล็ดมันไม่ลอยมันไม่จมนะครับเมล็ดมันจะลอย ลอยทุกอันเลยครับ แต่ที่บอกว่าเมล็ดจมดีผมไม่รู้ว่าอันไหนจมดีหรือไม่ดีครับแต่อันเนี้ย มันไม่จมเลยมันลอยหมดเลย เนี่ย ลอยหมดทุกอันผมก็ผสม กับน้ำไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกัน พรุ่งนี้นะครับผมจะ เริ่มการปลูก ช่วงบ่ายๆเหมือนกันนะครับว่าจะ แช่ไว้สักคืนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะบอกทีว่าผมจะเตรียมดินแบบไหน อะไรยังไงนะครับ เสร็จแล้ว มาดูว่า มันจะขึ้นไหมนะครับแต่ผมจะมาอัปเดต ไปเรื่อยๆครับว่า เมล็ดงอกไหมนะฮะ โอเคครับเนี่ยขอบคุณครับตอนนี้เดี๋ยวผมไปแช่ก่อนนะครับ สวัสดีครับ นะครับจากที่เราได้แช่ เมล็ดนะครับนี่ครับ เรียบร้อยแล้วของกล้วยตานีนะครับไปหนึ่งคืน วันนี้เราก็จะมา <coughs> ลงปลูกนะครับ โดย ผมจะทำสองสูตรนะครับ นี่ เตรียมไว้ละ หนึ่งอัน แล้วก็ นี่ อีกหนึ่งอัน ผมจะเอา มะพร้าวนะครับเปลือกมะพร้าวถามว่าเปลือกมะพร้าวเนี่ยที่สับเนี่ย รองพื้นไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ ระบายน้ำได้ดีนะครับ สูตรแรกนี่ที่ทาง เจ้าของเมล็ดพันธุ์ก็บอกมานะครับก็คือว่าให้ใช้แกลบดำหนึ่งส่วนนะครับ กับ ทรายหนึ่งส่วน ผสมกันนะครับซึ่งผมจะเอาลงใน กระบะนี้ นะครับ ใช้สักสองอย่างนะครับไม่ไม่ไม่มีตัวอื่นเลยใช้แค่ ทรายกับแกลบดำ นะครับ ซึ่ง ตัวทรายเองเนี่ยผมก็เอามาแล้ว นะครับ แล้วนี่ผมจะผสมในนี้ ส่วนแกลบดำ ก็อยู่นู้น ซึ่ง ผมจะทำสองสูตรอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็น แกลบดำดินหมัก ดินหมักอาใบก้ามปู แล้วก็ มูลของไส้เดือนนะครับ สามอย่าง เดี๋ยวลองผมจะไปตักทรายมาก่อนแล้วกัน ได้ทรายมาเดี๋ยวผมจะเอา แกบดำ โอเคครับ แล้วก็แกบดำผสมไป อย่างละหกช้อนนะฮะ ผมใช้ แกบเชื่อม โอเค เราก็จะ สวมนะครับ ทรายกับ แกบดำ สองอย่างนะฮะ อันนี้สูตรของเจ้าของเมล็ดนะครับ เดี๋ยวผมคนแป๊บนึง นะครับ เจ้าของที่ผมซื้อเมล็ดมาเขาบอกให้ใช้สูตรนี้เลย คือไม่ต้องใช้อะไรเลยใช้แค่แกบดำกับทรายนะครับ เรียบร้อยครับ แต่ว่าผมขอเพิ่ม ปุ๋ย มูลไส้เดือน เข้าไปหน่อยแล้วกันนะครับ จะได้มีธาตุอาหารหน่อย ไม่เยอะครับเดี๋ยว จะพิสูจน์เขา มันก็จะเป็นแบบเหมือน ร่วนๆ โอเคนะครับ นี่เสร็จแล้ว ต่อไปผมก็มาลงใส่แปลงแล้ว ที่ผมเตรียมไว้เนี่ย มาดูกันนะครับ อันนี้ ผมก็ยังไม่เคยลองนะครับ แต่ต้องเชื่อ เจ้าถิ่น คือว่าเจ้าของเขาคนบนคนบอก เออเลยครับ เราก็จะเว้นระยะ ไว้หน่อยนะครับนี่ ก็จะเอาลงได้เลยครับผม เอาครับ อันนี้ผมจะเอาแค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว ที่เขาบอกว่าให้เอาทรายผมก็จะเอาตัวนี้แหละครับ โรยปิด หน้า ไม่ต้องกดนะครับ โรยปิดหน้าไว้ ครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เสร็จไปหนึ่ง กระจาดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะรอไปรดน้ำนะครับ แล้วก็มาผสมต่อเลยนะครับ อีกอัน อันนี้ เพื่อว่าจะได้ผมจะซึกตรงนั้น มันเหลืออยู่เดี๋ยวผมจะเพิ่ม ดิน นะครับ กับมูลไส้เดือนเข้าไป นี่นะครับ ดิน หมักฉำฉานะครับผม ใส่ไปเลย ฉำฉาหรือใบก้ามปูนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม มูลไส้เดือนเข้าไป โอเค แล้วก็ หมัก คนให้เข้ากันนะฮะ อย่างละหนึ่งส่วนเท่ากัน คือด้วยความที่ว่าน้องที่เป็นเนี่ยเขาก็เล่าให้ผมฟังนะครับว่าผมเล่าให้ฟังหน่อย คือ ตามหลักความจริงที่เขาเล่าก็ผมก็ว่าน่าโอเคนะเพราะว่ากล้วยเนี่ยอย่างกล้วยป่าหรือกล้วยอะไรที่มันมีเม็ดเมล็ดนะครับอย่าง กล้วยตานีเนี่ย ถ้าอยู่ในป่าหรือว่าอยู่เนี่ยมันแก่เต็มที่แล้วมันก็หล่น นะครับ หล่นเสร็จแล้วปุ๊บ <coughs> โดยปกตินะ มันก็จะงอกเองที่ต้นใต้ต้นนั่นแหละครับ ก็มาสมัยก่อนก็คงไม่มีใครเอา อ่า พวก ทิชชู่อะไรเงี้ย นะครับหรือว่าพวกไอ อ่า อบมันนะฮะ ซึ่งผมก็เออก็ถูกผมถึงจะมา ถ่ายให้ดูนะครับ โอเค หมดแล้ว ผมก็จะเอาดินที่เหลืออยู่นะครับ โรยโปะเลย ไม่กดอะไรทั้งสิ้นครับผมโรยอย่างเดียวนี่แหละ อยู่การลงทุนว่าเราจะ คุ้มหรือเปล่าลงทุนไป ชุดนี้ สี่พันห้าร้อย ดูซิว่าจะได้ อะไร มามั่ง โอเค ถือว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมขอโปะทรายฝั่งนู้นหน่อย โอเคครับ เรียบร้อย นี่ ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับ นี้ผมจะโปะทรายโรยทรายบางๆไว้ข้างหน้า นะครับ นี้เป็นสองสูตร เสร็จแล้วเราก็ รดน้ำครับผม ผมก็เอาน้ำที่ ผมแช่นี่แหละ รดเลย ครับ เดี๋ยวนั้นนะผมจะเอา พวกฟอกฟอกกี้มาฉีดนะครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ยังไงผมก็จะมารายงานให้ฟังนะครับว่าการปลูกของผม มันจะ ขึ้นหรือเปล่านะครับ ผมจะมารายงานทุกน่าจะเป็นสัก ห้าวันถ้ามันมีขึ้นนะครับ ผมจะมาถ่ายเป็น อี พี สอง ต่อไปนะฮะ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่อง Baagadin นะครับ Baagadin farm นะครับ ช่องนี้นะครับ ไงขอบคุณมากครับผม